สวัสดีครับชาวกีตาร์ห้าทุ่มครับวันนี้มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งมา ตัวนี้กีตาร์แบบไม่ค่อยฉลาดครับมันไม่ค่อยมีหัว <laughs> ครับมันเป็นหัวตัดนะครับของจีนนั่นแหละครับยี่ห้ออะไรเนี่ยเดลล่านะครับ ผมได้มาตัวนี้พอได้มาก็เลยอยากเป็นดัดแปลงมันนะครับโดยใส่ วงจรตัวหนึ่งนะครับที่คิดค้นขึ้นมาก็คือ แน่นอนครับตอนนี้กำลังบ้าเลยครับก็คือ Sustainer ครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ชื่อ จี ที สิบเอ็ด นะครับ จี ที Sustainer เป็นทำให้กีตาร์เสียงยืดยาวเหมือน Steve Vai นะครับเหมือน Sustainiac นะครับโดยผมได้ติดตั้งลงในตัวนี้ด้วยนี่โดยเพิ่ม สวิตช์ลงไปสองตัวตัวเปิดปิดกับตัวเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดธรรมดากับ harmonic นะครับโดยแบตเตอรี่ก็ใส่ไว้ข้างในเป็นแบตเตอรี่ชาร์จด้วย ใช้ ยู เอส บี port ชาร์จนี่ ยู เอส บี C ชาร์จสบายมากนะครับ นั่งในรถก็ชาร์จไปถึงร้านเล่นได้เลยนะครับตัวนี้น้ำหนักเบาครับ อ่าลองฟังเสียงมาดูนะ Pick up Neck มันนะครับ ครับอ่า นี่คือตัว bridge นะครับนี่คือแบบตัว bridge นะ อ่ะมาฟังตัว neck มันนะครับ อ่า neck เสร็จแล้วก็ไป neck กับตัว middle นะครับ อ่าตัว middle ครับ อืมส่วน middle กับ bridge นะครับ ครับ อ่าของตัว bridge ฟังไปแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงแตกนะครับ ดูว่า drive มันเป็นยังไงนะ อ่า เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ตัว neck นะครับ ว่าเวลาเล่น drive มันจะเป็นยังไง neck เนี่ยมันจะเป็นที่เราเห็นอยู่มันเป็นเหมือนเป็น mini hum ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นผมแบ่งเป็น single coil เพราะว่าตัวหนึ่งเอาไปเป็น driver ของวงจร sustainer อีกตัวเป็น single coil สำหรับใช้กับกีตาร์ทั่วไปนะครับ เสียงมันเลยเป็น single coil นะครับ ดูตัว neck ผสมกับตัว middle นะ นะครับ ตัว middle เพียวๆเลย อันนี้เป็น hum mini hum ครับผสมกันตัว middle กับตัว bridge นะครับ อ่าอันนี้เป็น bridge เพียวๆนะ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู วงจร sustainer บ้างนะครับ วงจร sustainer เนี่ยมันจะทำงานด้วยการใช้ อ่าปิกอัพตัวล่างเนี่ยครับขยายเสียง จากกีตาร์ส่งมาปั่น driver ตัวนี้ซึ่งเราพันเป็นคอยต่างหากมีวงจรอยู่ข้างใน เอาเสียงจากตัวนี้ขยายมายิงออกที่นี่ เพื่อจะทำให้สายมันสั่น นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปิดนะ เวลาเล่นก็ต้องเอาสวิตช์ selector มาไว้ที่ตัว ตัว bridge ก่อนไม่งั้นเพราะตัวนี้มันใช้เป็น driver อยู่มันไม่มีเสียงตอนเราใช้นะครับ ใช้ sustainer อ่ะลองเปิด sustainer ดู อ่ะลองธรรมดาก่อนนะธรรมดา อ่ะเสียงก็ยาวประมาณนี้นะ อ่าลองเปิด sustainer นะครับตรงนี้เปิดป๊อก มาแล้ว อ่าแล้วเดี๋ยวดู sustainer โหมดธรรมดาแล้วเดี๋ยวลองจะเปลี่ยนเป็น harmonic นะ harmonic ปิด sustainer นี่แหละครับคนไทยก็ทำได้นะครับไม่แพ้ชาติใดในโลก ผมคิดค้นมา ดัดแปลงมันอยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งนะเกือบเกือบปีนะลงทุนในวงจรข้างหลังนี่กองเป็นภูเขาเลย นะครับ หวังว่าให้คนไทยได้ใช้ของที่มันไม่ต้อง ปีนบันไดไปซื้อกันนะครับเพราะว่า Sustainiac ชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะ อันนี้ของผมขายไม่ถึงแล้วครับยังไงติดต่อเข้ามาใครอยากเอาไปซื้อไปติดที่บ้านก็ได้หรือว่า จะเอามาให้ติด ที่บ้านผมก็ได้นะครับส่งกีตาร์มาติดได้นะครับยังไงรายละเอียดเดี๋ยวทักมาใน Facebook YouTube หรือว่า TikTok ของกีตาร์ห้าทุ่มนะครับกีตาร์ห้าทุ่มเขียนหออาไม่โทรห้าเลย เจอเลยครับหรือไม่ก็ จี ที สิบเอ็ด อย่างเงี้ยครับลองหาในแฮชแท็กตอนนี้ผมจะแฮชแท็ก จี ที สิบเอ็ด จี ที สิบเอ็ด แล้วก็ จี ที Sustainer ไว้นะครับจะได้ค้นหากันได้ง่ายขึ้นยังไงฝากติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe กดสมัครสมาชิกแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเวลามีอะไรใหม่ๆกีตาร์ใหม่ๆที่ คิดอะไรใหม่ๆนวัตกรรมมาใส่เนี่ยมาดูกัน นะครับใครอยากให้กีตาร์คุณเป็นยังไงลองแนะนำเข้ามาก็ได้เผื่อคิดออกได้ช่วยกันผลิตนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ